ลำนำรักมือปราบมารตอนที่สามสิบ ร้อนใจไปก็เปล่าประโยชน์ตั้งแต่เด็กเฉินซิงชื่นชอบเทศกาลครื้นเครงเป็นที่สุด น่าเสียดายที่เมื่อเติบใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็ถูกพาไปยังภูเขาลึก ต้องอยู่อย่างเงียบเหงามาตั้งหลายปีเขาเลยอยากเที่ยวเล่นอยู่พอดี ก็ได้เฉินซิงกล่าวเจ้าจำที่ตัวเองเคยพูดได้หรือไม่ขอเพียงรักษาเชอลัวเฟิงหายจะให้เจ้าทำอะไรก็ยอม ในสุดก็มาถึงแล้วเหรอซิงสู้เอ่ยรอเจ้าพูดประโยคนี้มาสักพักแล้วเป็นผู้พิทักษ์ของเจ้าเท่านั้นก็พอใช่ไหมเรื่องที่ข้าเคยรับปากย่อมพูดแล้วต้องกระทำเฉินซิงไม่นึกว่าเซียงซุยตกปากรับคำง่ายๆจึงประหลาดใจมากเซียงซู่เอ่ยต่อช่วงนี้ข้าคิดถึงคำพูดเจ้าอยู่ตลอดเฉินซิงรีบกล่าวโอ้ยใจเย็นก่อนไม่ใช่คำข้อนี้เจ้าเห็นข้าเป็นคนอย่างไรกันเหรอหากบังคับให้เจ้าเป็นผู้พิทักษ์โดยไม่สมัครใจแล้วจะมีความหมายใดเล่าคราวนี้เซียงซู่เป็นฝ่ายประหลาดใจบ้างมองเฉินซิงอย่างครุ่นคิดสงสัยพร้อมขมวดคิ้วมุ่น เฉินซิงยิ้มกว้างเอ่ยต่อพรุ่งนี้เป็นเทศกาลปลายศาสตร์แล้วเจ้าพาข้าไปเที่ยวหน่อยได้ไหมเซียงซู่จ้องเฉินซิงเงียบไปนานก่อนตอบว่าย่อมได้ วันเทศกาลปลายศาสตร์ดินแดนซือเลอร์จัดงานเลี้ยงฉลองอย่างยิ่งใหญ่เป็นประวัติการณ์ทุกชนเผ่าขนสุราชั้นเลิศพร้อมเนื้อวัวเนื้อแกะมาจะเรียงตรงกลางลานโล่งรวมปริมาณแล้วได้โต๊ะเต็มโต๊ะความยาวหนึ่งลี้ให้ทุกคนดื่มกินได้ตามอัธยาศัยชนเผ่าทั้งสิบหกมีการจัดงานประลองฝีมือสิบกว่าสนามทั้งควบม้ายิงธนูมวยปล้ำฝึกวัวและอื่นๆเป็นงานเฉลิมฉลองที่ดูเด็ดเผ็ดมันจริงๆเฉินซิงมองเห็นความครึกครื้นก็ส่งเสียงโห่ร้องเดินตรงมายังข้างสนามประลองที่มีผู้คนล้มหลามส่วนซิงสู้ไปเตรียมพิธียิงธนูบวงสรวงฟ้าเฉินซิงเตร่เตร่อยู่นานโห่ร้องเสียงดังอยู่ข้างสนามมวยปล้ำอย่างคึกคักแล้วนำค่ารักษาได้รับจากการช่วยตรวจโรคชาวนอกด่านมาพนันขันต่อกับคนที่นี่ชนะไปไม่น้อย ทั้งยังซื้อลูกม้าขนแดงพุทราตัวหนึ่งจากชาวสยงหนูมาขี่เล่นไปทั่วท่านหมอเทวดาชายหนุ่มเผ่าเทเลอร์ตามหาอยู่ค่อนวันกว่าจะเจอเฉินซิงเขารีบกล่าวว่าท่านประมุขใหญ่ตามหาท่านอยู่ขอรับรีบไปที่แท่นพิธีเถอะขอรับซิงสู้เฉินซิงร้องทักเจ้าดูมาข้าซื้อมาสิว่าเป็นอย่างไรหน้าแท่นพิธีในยามนี้มีผู้คนคลาคล่ำเต็มไปหมดขณะที่เฉินซิงจูงมาเข้ามายามนั้นเซียงซู่กำลังอยู่บนแท่นพิธี สวมชุดเกราะเทียนเลอร์ซึ่งสร้างจากทองคำบริสุทธิ์สายรั้งคาดแผงอกชวนชมกล้ามท้องเรียงตัว สวยชวนมองมือถือคันธนูหยกพูดก็นำสีหน้าถึงมึงถึงเจ้าเป็นคนขอให้ข้าพาเที่ยวแต่เช้ามากลับหายหัวจ้อย เฉินซิงหัวเราะพลางมองอีกฝ่ายเห็นเซี่ยงสู้ยืนตระหง่าผ่าเผยอยู่บนแท่นพิธียามค่อยๆหันมายิ่งงามพิลาสจนสมองเขาว่างเปล่าไปชั่วขณะถึงกับเค้นหาถ้อยคำจากบทกวีและอักษรที่เคยร่ำเรียนมาบรรยายคนพนี้ไม่ออกนรชนผู้นั้นราวันปานกุสุมานเฉินซิงเดินไปหาเซี่ยงสู้รู้สึกใจเต้นรัวจนหายใจไม่ค่อยออกทว่าแม้ในใจปั่นป่วนปานคลื่นคลั่งบนใบหน้ากลับยิ้มแย้มสงบนิ่ง จะว่าอะไรนะเฉินเซี่ยงสู้เลิกคิ้วถามอย่างไม่เข้าใจเฉินซิงกระโดดขึ้นบนแท่นพิธีช่วยจัดชุดให้อีกฝ่ายชมว่าเจ้าหล่อมากไงล่ะเฉินซิงเฉลยชาวนอกด่านอย่างพวกเจ้าช่างไม่ละเอียดอ่อนเอาเสียเลยเฉินซิงมายังริมแท่นพิธีด้านหน้าคนข้างล่างเริ่มส่งเสียงผิวปากเซี่ยงสู้จึงชี้ไปด้านหลังเพื่อเชิงบอกให้เขาถอยไปหน่อยให้ดูพิธีจากแถวหลังเป็นพอตอนนั้นเชอหลัวเฟิงขึ้นแท่นพิธีมาพร้อมตะโกนเริ่มเลยไหมเซี่ยงสู้ส่งสัญญาณชวนหลัวเฟิงจึงสั่งการต่อนักดนตรีชาวโรรานทั้งสี่มุมรอบแท่นพิธีค่อยๆเป่าแตรเหล่าพันธมิตรชาวนอกด่านทั้งหมดหยุดสิ่งที่ทำอยู่ทันทีและวิ่งแข่งกันพุ่งมายังแท่นพิธีตรงใจกลางชวนหลัวเฟิงนำห่านป่าผูกติดกันเป็นคู่ออกมาที่คอของห่านป่าคู่นั้นผูกเชือกสีแดงเชื่อมกันเอาไว้ตรงกลางเชือกแขวนคล้องทองขนาดหนึ่งฝ่ามือเฉินซิงรีบเอ่ยนี่เจ้าจะทำสิ่งใดเซี่ยงสู้กุมธนูหยกกล่าวเสียงทุ้มเบิกตาดูให้ดี เฉินซิงรีบตอบยิงนกสองตัวด้วยธนูดอกเดียวอย่าเลยดีกว่านะเจ้าจะยิงเข้าเป้าหรือหากไม่เข้าเป้าเล่าเซี่ยงสู้เอ่ยตอบไม่เข้าเป้าก็แค่ขายหน้าเฉินซิงรีบกล่าวไม่ใช่จีต่อให้เข้าเป้าแต่ห่านป่าผิดอะไรด้วยห่านป่าเป็นผู้บริสุทธิ์นะซึ่งสู้ประกาศเริ่มเทศกาลปลายศาสตร์ด้วยภาษาเทเลอร์ดังก้องเบื้องล่างจนหยุดเสียงเอะอะฝูงชนมืดฟ้ามัวดินหลายแสนคนห้อมล้อมอยู่ด้านล่างแท่นพิธีแน่นขนาดจนแม้แต่น้ำยังไม่อาจไหลผ่านชวนหลัวเฟิงตะโกนไปได้พรางปล่อยห่านป่าบินจากมือห่านคู่แผดเสียงร้องสยายปีกโผสู่ท้องฟ้า ในพริบตานั้นห่านป่าทั้งสองก็สะบัดปีกถูลู่ทุกกลางทะยานบินกันไปกลายเป็นเพียงจุดสีดำเล็กๆกลางเวหาซึ่งสู้ค่อยๆง้างคันธนูผู้คนจำนวนกว่าสามแสนต่างกลั้นหายใจส่วนเฉินซิงอ้าปากค้างเจ้าจะทำได้จริงหรือซึ่งสู้ตรึงอยู่เท้าอยู่กับที่พรางง้างคันศรจึงกลายเป็นรูปเดือนเต็มดวงอาศัยแรงส่งนี้คันศรเล็งคันศรยาวทะแยงชี้ฟ้าฟึบฟึบฟึบยิงไปสามลูกติด วันนั้นที่กลางเมืองฉางอันเซี่ยงสู้ยิงศรด้วยระยะห่างออกไปร้อยเก้าจนกระจกหยินหยางหลุดมือเฟิงเซียนอี้ได้ก็นับเป็นทักษะระดับเทพแล้วเฉินซิงไม่นึกไม่ฝันเลยว่าเขาจะใช้ทักษะยิงธนูสอยค้องทองกลางอากาศให้ด้วย ครั้นหันป่าบินสูงขึ้นไปเรื่อยๆเซี่ยงสู้ยิงเสริมอีกดอกปิดท้ายศรดอกแรกยิงเชือกแดงขาดค้องทองร่วงจากกลางอากาศสูงหมื่นจังปะทะกระสอนดอกสองเกิดเสียงดังก้อง ตามด้วยเสียงก้องอีกครั้งศรดอกที่สามก็เข้าเป้าเช่นกันก้อง ศรดอกสุดท้ายติดตามไปทันยิงทะลุค้องค้องทองจนแผ่คลื่นเสียงดังกังวานเสียงโห่ร้องยินดีลั่นกระหึ่มไปทั่วบริเวณชนสิบหกเผ่าตะโกนกึกก้องเสียงสู้ลดคันศรลงบรรยากาศงานรื่นเริงพุ่งถึงจุดสูงสุดจนหลุดการควบคุมชั่วคราวไม่ว่าชายหญิงเด็กน้อยหรือคนชราต่างออกไปร้องเล่นเต้นรำราวกับคลื่นน้ำกระเพื่อมออกสี่ด้านแปดทิศเชลเลอเฟิงหัวเราะร่าพรางดึงมือเสียงสู้เขาโยกคันธนูหยกกวักมือเรียกเฉินซิงก่อนฉุดข้อมือเขาไปทั้งสามวิ่งลงจากแท่นพิธี ทุกแห่งหนพรั่งพร้อมไปด้วยสุราเลิศรสและอาหารโอชาผู้คนเริ่มประลองดวด ดวนดวดเหล้ากันเฉินซิงถูกยุดื่มทางนั้นทีทางนี้ทีก่อนหน้านี้เขาก็ดื่มไปแล้วไม่น้อยฤทธิ์สุราทำให้เฉินซิงเริ่มมึนเมาได้ยินเชลและเฟิงตะโกนบางอย่างเสียงดังเสียงสู้บอกว่าเพลาๆหน่อยข้าไม่อยากแบกเจ้ากลับไม่เป็นไรเฉินซิงตะโกนตอบซึ่งสู้กันฝูงชนออกไปชวนแล้วเฟิงยื่นถ้วยสุราเฉินซิงอีกครั้งซึ่งสู้หันไปดื่มเองหนึ่งถ้วยเฉินซิงรีบกล่าวชวนแล้วเฟิงแผลเจ้ายังไม่หายดีดื่มให้น้อยหน่อยมีคนส่งสุราให้เชอเหอเฟิงเซียงสู้เอนตัวพิงอยู่หน้าโต๊ะยาก็รับมากรอกลงคอแทนจนเกลี้ยงเหล่าชาวนอกด่านส่งเสียงเอะอะมาเทิงเชอหลัวเฟิงหัวเราะร่าก่อนกดเซียงสู้ลงกับโต๊ะยาก้มกายไม้จุ่มพิษเฉินซิงก็เออ อิมกี้ ผู้คนส่งเสียงอื้ออึงขึ้นอีกครั้งสลับหัวเราะครื้นเกรงซึ่งสู้ยกมือป้องปากเอาไว้รออีกฝ่ายจรดริมฝีปากลงมาก็ยกเท้าถีบคนกระเด็นวื้อไปก่อนคำรามกราดเกรี้ยวใส่หัวไปให้ไวเลย เฉินซิงหัวเราะตามทว่าไม่รู้เหตุใดกลับรู้สึกเจ็บแปลบในอกขึ้นมาคล้ายถูกบางอย่างบีบรัดฤทธิ์สุราทำให้เขาหายใจติดขัด เชียวเหลือเฟิงนอนแผ่ร้องอดโอยอยู่บนพื้นเสียงสู้กลัวว่าถีบจนอีกฝ่ายแผลเปิดจึงรี รีเข้าไปตรวจดูเฉินซิงรีบเข้าไปพรางกล่าวให้ข้าดูให้ไหม โชหรือเฟิงยิ้มกริ่มพลางผลักเฉินซิงออกและตะโกนเสียงดังเป็นภาษาโรหรานว่าจะเล่นมือปล้ำกับเซียงสู้เขาก็เด้งตัวขึ้นมากล้ำเซียงสู้จากด้านหลังพริบตาอีกฝ่ายคว้าลงมาเหยียดหยันว่าไร้สาระไม่เล่นกับเจ้าหรอกแต่พอโบกมือจะจากไปถูกเชอและเฟิงขวางทางเอาไว้ชูหลีคงเชอและเฟิงตะโกนขณะยิ้มกว้างข้าขอท้าเจ้าหากชนะข้าจะเป็นประมุขใหญ่จะต้องต่อยข้าด้วยการใช้มือเดียวชาวคนหนุ่มชาวโรรานพากันตะโกนสู้สู้สู้เส้นสู้หัวเราะเยาะพรางเก็บมือข้างหนึ่งไพล่หลังตรงกลางบริเวณพลันทุกคนล้อมปิดเป็นวงกลมบดบังสายตาของเฉินซิงเฉินซิงวางจอกสุราลงฟังเสียงหัวเราะรื่นเริงแว่วมาจากในวงความรู้สึกอ้างว้างพลันพุ่งพล่านขึ้นดุจเงาตามตัว เขาหันหลังเดินออกจากกลุ่มผู้คนบริเวณโต๊ะยาวเขาเดินมายังชายขอบฝั่งใต้ของดินแดนซื่อเลอนี่เขาเป็นอะไรไปเฉินซิงรู้สึกวูบโหวง กับความรู้สึกหนักหน่วงเกาะกลุ่มเขาท้องฟ้ามืดทะมึนบดบังฟ้าสีครามประหนึ่งกำลังจะเกิดพายุหิมะเขาปีนขึ้นไปนั่งบนกองฟางเงียบๆไม่เคยใจคอเหี่ยวแห้งแห้งเหี่ยวเท่าตอนนี้มาก่อนเพราะคิดถึงบ้านหรือแต่บ้านของข้าอยู่ที่ใดเล่าเฉินซิงคาบเส้นฟางไว้ก่อนลงนอนด้วยฤทธิ์สุราจนร่างจมในกองฟางทอดตามองฟากฟ้าอันขมุกขมัวหูยังแว่วเสียงหัวร้องของเหล่าชาวนอกด่านเฉินซิงรู้สึกหงุดหงิดรำคาญใจเหตุการณ์ที่เดิมครื้นเครงดีเปลี่ยนเป็นจืดชืดไร้สีสันในพริบตายิ่งย้อนนึกถึงท่าทางองอาจห้าวหาญของเซี่ยงสู้ที่เห็นเป็นครู่เมื่อครู่ก็ยิ่งไม่สบอารมณ์ราวกับของของตนถูกแย่งชิงไปต่อมาความรู้สึกนั้นแปรเป็นความสับสนเต็มหัวใจพันพัวจนกลายเป็นวุ่นวายยุ่งเหยิงเสียงร้องดังใกล้มาเรื่อยๆเฉินซิงยิ่งหงุดหงิดลุกลุกขึ้นมาตะโกนหนวกหูจะตายแล้วมัวทำอะไรกันอยู่ได้ ก่อนเห็นก่อนเห็นว่าไม่ไกลนักมีกองลาดตระเวนตะเบิงมุ่งไปทางทุ่งหญ้าแปรกระจายออกเป็นรูปพลัดพรางกูร้องคำรามเฉินซิงถูกเหตุการณ์นี้ขัดจังหวะความคิดมองภาพเหตุการณ์นั้นอย่างสับสนเขากระโดดลงจากกองฟางขี่ม้าของตนขี่ไปยังใจกลางวงล้อมนั้นพบว่าทหารม้าชาวโรรานหลายสิบคนกำลังล้อมคนผู้หนึ่งอยู่คนนั้นสวมหงอบสีดำมีผ้าป่านบดบังใบหน้าในมือถือพรองยาวเสมอคิ้วมองเหล่าทหารม้าอย่างระแวดระวังเฉินซิงถามกระท่อนกระแท่นเป็นภาษาโรรานที่เรียนมานี่คือผู้ใด คนแทบหมดในแดนเซเลอร์ต่างรู้จักเฉินซิงชาวโรรานเห็นเขาเข้ามาถอยให้เล็กน้อยส่วนผู้ยันทันทีเขากับร้องเทียนฉือ อีกฝ่ายปลดผ้าคลุมหน้าถอดงอบออกสองตาเป็นประกายริมฝีปากแดงฟันขาวงดงามหัวเราะพลางกล่าวในสุดก็เจอเจ้าจนได้ทั่วป่าเยี่ยนเหรอเฉินซิงไม่คิดสักนิดว่าจะพบทั่วป่าเยี่ยนที่นี่เขารีบลงจากหลังม้าวิ่งเข้าหาอีกฝ่ายทั่วป่าเยี่ยนเองก็เร่งลงจากม้ามาหัวเราะก้าวกว้างอย่างสดใสโถมกอดเฉินซิงข้าได้ข่าวว่าประมุขใหญ่พาเจ้ากลับแดนซื่อเลิศทั่วไปเยี่ยนกล่าวจึงขอรับสั่งจากฝ่าบาทมาตามหาเจ้าเฉินซิงรีบส่งสัญญาณบอกทุกคนว่านี่คือสหายของตนเหล่าทหารม้าชาวโรรานมีสีหน้าปุเรียนพิกลแต่ยินเช่นนั้นก็ทยอยทำความเคารพแล้วจากไปฉลองเทศกาลปลายศาสตร์กันอยู่เรือทั่วไปเยี่ยนคำเม่นมองกระแสหดหู่ในใจเฉินซิงสลายไปสิ้นด้วยการมาเยือนของทั่วไปเยี่ยนครั้นได้พบสายอีกครั้งก็อดดีใจไม่ได้เขาเอ่ยกลั้วหัวเราะว่าใช่แล้วไกลขนาดนี้ท่านมาได้อย่างไรยายไม่ส่งข่าวบอกล่วงหน้าเล่าท่านมาเพียงลำพังเหรอทั่วไปเยี่ยนพยักหน้าวางมือบนไหล่ของเฉินซิงขณะจูงม้าเดินเคียงอย่างแช่มช้าไปยังแดนซื่อเล่อเจ้าอยู่ที่นี่เป็นอย่างไรบ้างพวกเขาเคารพนบนอบเจ้าพระประมุขใหญ่หรือเขานะหรือชะเฉินซิงพ่นลมทางจมูกก่อนเล่าเรื่องราวชีวิตตอนอยู่ที่นี่แล้วถามให้ข้าส่งคนไปตามเซิงสู้มาไหมทั่วไปเยี่ยนคล้ายร้อนรนเล็กน้อยทอดมองไปไกลๆก่อนมองเฉินซิงอีกครั้งราชสำนักเป็นอย่างไรบ้างเฉินซิงถามต่อมาหาข้าเป็นเรื่องอะไรหรือเปล่า ทั่วไปเยี่ยนนำข่าวจากข่าวสารจากจงหยวนมาด้วยความจริงแล้วก็เป็นดังที่ทราบกันหลังจากเซี่ยงสู้พาเฉินซิงจากไปฟูเจียนกลับไปยังพระราชวังเว่ยหยางเมื่อเหตุการณ์ผีดิบอาละวาดจบลงสภาพเละเทะเป็นซากปรักหักพังของพระราชวังเว่ยหยางทำให้ฟูเจียนแทบกระอักเลือดได้แต่เร่งให้บูรณะขึ้นมาใหม่ส่วนมู่หลงชงที่พักอยู่ในวังคืนนั้นสุดท้ายถูกฟูเจียนเกลี้ยกล่อมจนตัดสินใจไม่ไปหาเรื่องเซี่ยงสู้ชั่วคราวและแลกกับเงื่อนไขเดียวจะพุงเฟิงเซียนจินมาให้ตระกูลมู่หลงลงทันว่าคนเบื้องบนอย่างฟูเจียนไปจนถึงข้าราชสำนักนับร้อยเบื้องล่างต่างทราบดีว่าต่อให้ตระกูลมู่หลงอาฆาตแค้นอย่างไรตอนนี้ก็ยังไม่อาจไปปะทะซึ่งสู้ซึ่งหน้าได้ด้วยด้วยหวั่นเกรงพันธมิตรซื่อเลอหลายปีมานี้ทุกเผ่าต่างรบราฆ่าฟันทั้งแก่งแย่งช่วงชิงยิ่งหลังจากเข้าด่านมาแต่ละฝ่ายยิ่งผูกปมแค้นฝังลึกซึ่งสู้กลับได้กุมขุมกำลังอันยิ่งใหญ่เช่นนี้ไว้ในมือฟูเจียนแต่เพียงยุติความขัดแย้งชั่วคราวจำต้องรอโอกาสสะสางในวันหน้า กระนั้นก็ต้องคำนึงถึงเกียรติภูมิของมู่หลงชงด้วยองค์หญิงชิงเหอจากไปด้วยสาเหตุคลุมเครือซ้ำยังไม่อาจชี้แจงแก่ใต้ล่าได้ฟูเจียนยังออกคำสั่งประกาศจับและล่าเฟิงเซียนจินเขาไปแล้วเฉินซิงกล่าวข้ารู้ทั่วไปยันตอบต่อมาข้าได้รับข้าได้ขออภัยโทษกับฝ่าบาทผู้ลงมือตอนเกิดเหตุคือประมุขใหญ่ผู้ได้ก่อกบฏคือตระกูลเฟิงไม่เกี่ยวข้องอันใดกับตัวเจ้าฝ่ายมู่หลงชงข้าคุยไว้แล้วเช่นกันเจ้าวางใจได้ เฉินซิงงุนงงและแต่พยักหน้าขอบคุณทั่วไปเยี่ยนกล่าวตอบว่าข้าบอกว่าอยากให้เจ้ากลับไปฝ่าบาทจึงรับสั่งให้ข้ามาคุยกับเจ้าด้วยตนเองกลับไปไหนเหรอเฉินซิงถาม กลับฉางอันทั่วไปเยี่ยนตอบเจ้าไม่อยากกลับไปเหรอมีข้าอยู่ทั้งคนไม่มีผู้ใดหาเรื่องเจ้าได้อีกเฉินซิงเข้าใจทันทีเขาหัวเราะลั่นทั่วไปเยี่ยนก้มหน้าลงมองเขาอย่างจริงจังใบหน้าฉายแววฮึกเหิมของคนหนุ่มชวนให้เฉินซิงรู้สึกว่าคนคนนี้ช่างน่ารักนักไปดื่มกันไหมเฉินซิงชวนพวกเขากำลังฉลองเทศกาลอยู่เหล้ารสดีมากได้สิทั่วไปเยี่ยนตอบทันทีไม่ได้ฉลองเทศกาลปลายศาสตร์มานานแล้ว เฉินซิงพาทั่วไปเยียนกลับไปยังบริเวณจัดงานหลังจากทุกเผ่าเริ่มดื่มกินก็มีทั้งเริ่มเล่นมวยปล้ำและพูดคุยกันเทศกาลปลายศาสตร์นอกจากการเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วยังถูกหนุ่มสาวยกให้เป็นเทศกาลแห่งความรักริสุราเหล่าชาวนอกด่านจะเริ่มเกี้ยวหญิงสาวทำในสิ่งที่ยามปกติไม่กล้าทำเอ่ยคำที่ปกติไม่กล้าเอ่ยบรรยากาศเปลี่ยนเป็นนุ่มนวลละมุนละไมยามยืนอยู่หน้าโต๊ะโถสุราก็สัมผัสถึงทัศนียภาพแห่งแดนซื่อเลอเฉินซิงนำสุรามาให้ทั่วไปเยี่ยนดื่มทั่วไปเยี่ยนเป็นคนคอแข็งเขาหิ้วไหสุราเดินมายังใต้ร่มไม้ข้างลำธารดื่มเองครึ่งไหก่อนมองเฉินซิงด้วยใบหน้าแดงสุกปรังเทียนฉือทั่วไปเยี่ยนเอ่ยแค่เรื่องอยากบอกเจ้านับแต่ที่ฝ่าบาทเออเรื่องเออเรื่องเรื่องนั้นกับเจ้าห้องทรงอักษรข้าก็คิดมานานแล้วเฉินซิงย่อมเข้าใจดีว่าสาเหตุทั่วไปเยี่ยนเดินทางไกลพันลี้ติดตามพวกเขาหลังออกจากช้างอันมาถึงแดนซีเลอร์คืออะไรหากอ้างว่าเพื่อส่งข่าวฟูเจียนก็ช่างเถอะแต่ประโยคแรกหลังจากพบหน้ากันคือในสุดก็เจอเจ้าจนได้ลำพังเรื่องนี้ทำให้เฉินซิงซาบซึ้งใจมากแล้วข้ารู้ว่าท่านจะพูดอะไรเฉินซิงยิ้มมามาหมดจอกตำจอกตำแก้วเฉินซิงเป็นฝ่ายชนจอกสุรากับทั่วไปเยียนและยกเดิมส่วนทั่วไปเยียนเอาแต่นิ่งค้างจ้องมองเขาเจ้างดงามเหลือเกินทั่วไปเยี่ยนเย้มแย้มแย้มยิ้มเทียนฉือกลับไปคาดกับข้าเถิดข้าคิดมาตลอดว่าจะแต่งกับใครสักคนเช่นเจ้าก็เพียงเจ้าเอ่ยมาไม่ว่าเรื่องใดข้าล้วนรับปากให้ท้าทำสิ่งใดก็จะทำ ที่ทั่วป่าเฉินซิงถอนหายใจสบตาทั่วไปเยียนตรงๆขณะกล่าวขอบคุณนะที่มาเยี่ยมข้าไกลถึงพันหลีก่อนออกจากช้างอันข้าลืมไปเรื่องหนึ่งคือ คืนของสิ่งนี้ให้กับท่าน เฉินซิงพูดพลางเทสุราหมักน้ำผึ้งลงบนฝ่ามือเล็กน้อยและถอดแหวนที่ทั่วไปเยียนเคยมอบให้ยื่นคืนให้อีกฝ่ายทั่วไปเยียนนิ่งเงียบเฉินซิงดึงมือเจ้าตัวมาวางแหวนลงบนฝ่ามือนั้นได้ได้ทั่วไปเยี่ยนกล่าวให้คนอื่นเถิดเฉินซิงบอกให้คนที่ท่านมองปราดเดียวก็รู้สึกว่าชีวิตนี้ขาดเขาไม่ได้คนนั้นคือเจ้าทั่วไปเยี่ยนกล่าวไม่ใช่หรอกไม่ใช่ข้าเฉินซิงยิ้มไม่ใช่ข้า ข้าเป็นเพียงคนที่ท่านบังเอิญคิดว่าใช่เหมาะสมคิดว่าตนเองแต่งด้วยก็เท่านั้นทั่วไปเหยียนมองเฉินซิงอย่างไม่เข้าใจหัวคิ้วค่อยๆขมวดมุ่นขึ้นเฉินซิงค่อนข้างไม่สบายใจจึงกล่าวต่อท่านไม่เข้าใจท่านควรมอบแหวนนี้ให้กับคนที่คนที่ยามท่านเจอหน้าเขาครั้งใดหัวใจเต้นแรงขึ้นมาเอาแต่คิดหาข้ออ้างอยากพูดคุยกับเขาให้มากยามเห็นเขาอยู่กับใครอื่นท่านจะเจ็บปวดยามเห็นเขาเป็นทุกข์ท่านจะปวดใจยามเขายิ้มให้ท่านจะเบิกบานมีความสุขไม่ใช่มอบให้คนที่ทุกคนเห็นว่าท่านควรแต่งด้วยไม่ใช่เขาบังเอิญมีคุณสมบัติตรงกับคนท่านอยากใช้ชีวิตด้วยท่านจึงต้องแต่งกับเขาเข้าใจไปว่าเขาเป็นคนที่ชะตาลิขิตมาให้คู่กันทันใดนั้นเฉินซิงพลันเลิกคิ้วแล้วหัวเราะเข้าใจความรู้สึกประหลาดที่อัดอั้นในหัวใจของตนเมื่อครู่ขึ้นมาเขาไม่เข้าใจทั่วไปเยียนมีท่าทีเจ็บปวดขมวดคิ้วแน่น เฉินซิงรีบกล่าวไม่เป็นไรแค่รับปากข้าว่าท่านจะจดจำคำพูดนี้ไว้สักวันท่านอาจเข้าใจเองทั่วไปเยียนเบือนหน้าไปทางอื่นระหว่างทั้งสองมีเพียงเสียงลมหายใจไม่ได้กล่าวสิ่งใดต่ออีกตกลงทั่วไปเยียนเอ่ยขึ้นในที่สุดให้ข้าพาท่านไปเดินเล่นไหมเฉินซิงกล่าวต่อข้ายังคิดกลับไปชั่วคราวเซียงสู้รับปากข้าไว้ว่าอย่าชาวโรรานเห็นเขาดีกว่าไม่อย่างนั้นจะเกิดเหตุฆ่าสังหาร เสียงของเซียงสู้พลันดังมาจากหลังต้นไม้เฉินซิงตกใจสะดุ้งโหยงกล่าวอย่างโมโหเจ้าแอบฟังพวกข้าคุยกันเหรอฟูผู้ฝึกยุทธดุจเดียวกันทั่วไปเย็นคล้ายทราบอยู่เลยว่าเซียงสู้ซ่อนอยู่หลังต้นไม้เขากล่าวประมุขใหญ่ข้าบุมบามเข้ามารบกวนแล้วอะไรอีกเฉินซิงแหยงพวกเจ้าถ้าไม่ใช่แขกทำความสะอาด พวกเจ้าถ้าไม่ใช้แขกทำความสะอาดก็จับมาฆ่าแกงทิ้งพันธมิตรซื่อเล่อไม่มีระยะสักนิดเลยเชียวหรือ ตระกูลทั่วป่าแคว้นใต้เคยจับชาวโรรานนับหมื่นเป็นทาสซึ่งสู้กล่าวออกมาจากหลังต้นไม้เขาเปลี่ยนมาสวมชุดคลุมราชันแล้วกล่าวกับเฉินซิงชาวโรรานกำลังดื่มได้ที่หากรู้ว่าเขาเป็นใครอาจคว้ามีดมาแทงคนรักเจ้าทิ้งก็ได้ต้องขออภัยด้วยข้าเองก็คงหยุดยั้งไม่ได้ไม่เป็นไรทั่วไปเยียนสวมแหวนพวกนั้นและกล่าวกับเฉินซิงได้รู้ว่าเจ้าปลอดภัยดีข้าก็จะไปแล้วเดี๋ยวก่อนเฉินซิงกล่าวอยู่ที่สักสองวันสองสามวันเถอะท่านเดินทางมาตั้งไกล กลับไปบอกเจ้าหัวแข็งซึ่งสู้เอ่ยแทรกกันทั่วไปเยียนช่วงนี้ข้าผู้เป็นประมุขไม่ว่างไปจี้ความผิดเขาให้เขาประพฤติตนให้ดีแต่หากข้าได้รับรายงานว่าจงยวนเกิดวุ่นวายอีกก็ไม่แน่ถ้าแม้แต่เมืองหลวงของตนยังรักษาไว้ไม่ได้ข้าก็ไม่รังเกียจการไปเก็บกวาดชาวเซียนเป่ยอย่างพวกเจ้าทั่วไปเหยียนกล่าวข้าต้องนำความกราบทูลแน่ขอรับพรางพลิกตัวขึ้นมาแล้วทะยานออกไปเฉินซิงวิ่งตามเพื่อขัดขวางแต่ถูกเซิงสู้คว้าแขวนเอาไว้เซิงสู้ปล่อยข้านะทั่วไปเหยียนปล่อยข้าด้วยเฉินซิงตะโกนทั่วไปเหยียนหันกลับมามองเขาก่อนเผยยิ้มรอยยิ้มนั้นแฝงความขมขื่นเล็กน้อยทั่วอำพรางไว้เป็นอย่างดีและส่งเสียงผิวปากแห้ง เทียนชือทั่วไปเยียนตะโกนไว้พบกันใหม่นะเทียนชือเฉินซิงได้แต่ถอนหายใจก่อนสะบัดแขนเซี่ยงสู้ออกมองอีกฝ่ายอย่างโมโหเซี่ยงสู้ขมวดคิ้วข้าแค่กลับไปเปลี่ยนชุดเจ้าก็วิ่งไปไหนอีกแล้วเฉินซิงกล่าวเจ้ามาแอบฟังพวกข้าคุยกันได้อย่างไรเซี่ยงสู้เอ่ยตอบข้าบังเอิญผ่านมายินเจ้าสองคนร่ำสุรากันใต้ต้นไม้ทั้งแดนซื่อเล่อเป็นอาณาเขตของข้าข้าอยากไปที่ใดก็ย่อมได้เจ้าถือดีอะไรเฉินซิงเอ่ยตอบ เจ้า จากนั้นเขาเดินปึงปังอย่างหัวเสียนำหน้าไปเซียงสู้เดินตามหลังอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลทั้งสองเดินอ้อมบริเวณงานเทศกาลปลายศาสตร์เซียงสู้กล่าวอย่างโมโหเจ้ากล้าระบายอารมณ์ใส่ประมุขใหญ่เชียวเหรอเฉินซิงกล่าวตอบทำไมล่ะจะตีข้าอีกหรือไงเข้ามาสิ ซึ่งสู้กลับหยุดฝีเท้าจ้องมองเฉินซิงก่อนมุ่นคิ้วกล่าวข้าทำอะไรให้เจ้าถึงได้โมโหขนาดนี้ถ้าไม่อยากอยู่ก็ไสหัวไปเสียตามทั่วไปเยียนกลับฉางอันไปเลยไปเชิญไปเลยเฉินซิงสูดลมจะหายใจลึกอดทนจนทนต่อไปไม่ไหวอีกเขาผลักซิงสู้หนึ่งทีอีกฝ่ายไม่สะเทือนเลยสักนิดเฉินซิงเดือดจัดคำรามใส่ซื่อบื้อไอ้คนซื่อบื้อเจ้ามันซื่อบื้อ ว่าพรางใช้ไหล่กระแทกอีกฝ่ายทั่วซิงสู้กับคล้ายศิลาที่ปักแน่นอยู่ในดินมองเฉินซิงอย่างเยาะหยันแค่ปัดมือส่งๆก็ทำเอาเฉินซิงส่วนเซจน เกือบหน้าขมำผืน ซิงสู้คว้าข้อมือข้อมือเข่าไว้ทันเฉินซิงเจ็บปวดร้องโอ้ยจนเซียงสู้คันมืออยากฟาดสักทีท่านั้นมีเสียงตะโกนดังมาใบหน้าโชเลฟังอยู่ในอาการมึนเมาดวงตาแดงก่ำเพราะฤทธิ์เหล้าวาวรอดด้วยไฟโทสะด้านหลังเขาติดตามทหารม้าชาวรถรานเกินร้อยนายล้วนสวมเกราะเต็มยศตระกูลทั่วป่าชาวเซียนเป่ยอยู่ที่ใดชวนเลฟังถามหมอเทวดาส่งตัวสหายเจ้ามา จบ ตอน